วันนี้จะเราพาทีมออฟฟิศติดมันครับ มาดูคลิปจาก AIS 3BB Fiber 3 จะมาดูว่าเราเนี่ยจะคิดถึงคนที่บ้านมากแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน
ชื่นใจคุณย่า
แทบไม่ค่อยได้กลับเลยครับ แต่สงกรานต์นี้ดีหน่อยได้หยุด แต่ก็ลาได้แค่วันเดียวครับ
แค่ได้เจอหลานปีละครั้งเราก็ดีใจแล้วค่ะ
กลับมาครั้งนี้ถ้านับเวลาจริงก็ 12 ชั่วโมงครับ
แต่เข้าใจนะ วัยรุ่นมันก็ติดเพื่อนน่ะ
ถ้าหยุดยาวก็ช่วงปีใหม่ค่ะ แต่ก็อยู่บ้านได้แค่ 3 วัน
อยากให้มาเยี่ยมบ่อยๆ อยู่นาน
แกงฟักทองฝีมือยายอร่อยมากค่ะ กับทุกครั้งยายก็จะทำหม้อใหญ่ไว้ให้
ชอบอ่ะ
ถึงจะมีเวลาไม่มาก แต่กลับทีไรก็สบายใจทุกครั้งครับ
แต่ถ้าเวลาที่มีจำกัด เพิ่มขึ้นได้ไม่จำกัด
AIS 3BB Fiber 3 ยินดีให้บริการค่ะ
ๆ ขอบคุณนะพ่อหนุ่ม
ครับ
สวัสดีค่ะคุณปู่คุณย่าสบายดีหรือเปล่าคะ
ค่อยๆคนนะ
โอเค ค่อยๆคน
ลองดูซิว่าอร่อยไหม
เฮ้ยหอมเหมือนที่ยายทำเลยอ่ะ โอ้ยหล่อๆจังเลยหิวข้าวอ่ะปะ
ให้เวลาที่อยู่ใกล้กัน มีได้ไม่จำกัด
ซึ่ง
คิดถึงบ้าน
ซึ้งมากใช่
ไม่มีใครรู้
กลับบ้านไหม
ครับกลับอยู่แล้วต้องกลับ
sensitive เรื่องอาหารนิดนึงมันเป็นเมนูที่แบบว่า ยายจะไม่กิน
เออจริงอ่ะพูดถึงยาแล้วแบบ มันอินอ่ะเนี่ย
เรื่องอาหารน้ำตาแตกคนละ
จริงเรื่องแบบยายแล้วแบบ
แม่
ช็อตเดียวกันเลย
แล้วเขาชอบทำหม้อใหญ่เวลากลับไป
เออทำเวอร์ ทำทุกวัน เออดีอยากให้ทุกคนได้ไปดูนะฮะแต่นี่ชอบช่วงสุดท้ายเอาจริงๆนะคือเป็นโฆษณาที่เขาโอเคโปรโมทเรื่องของตัวสินค้าก็ตามแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันจริงอะเทคโนโลยีมันทำให้คนใกล้กันอะมันทำให้แบบว่าจากที่ไกลกันมากแต่เราสามารถเห็นกันได้ทุกวันที่ชอบมากๆเลยคือแบบฉากสอนทำอาหารเนาะ ชอบอ่ะชอบอ่ะ
อันนี้คือ ชัดมาก
ถ้าใครนะฮะไม่สามารถกลับบ้านได้เลย ก็ชวนคนไปติดอินเทอร์เน็ตบ้านกับ AIS 3BB Fiber 3 เน็ตบ้าน Super High Speed ความเร็วแรงเนี่ย1กิกะบิตเลย ครอบคลุมทั่วบ้าน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยจ้า
ใครที่เป็นลูกค้าของ AIS 3BB Fiber 3 อยู่แล้วก็สามารถ top up บริการเสริมกับ Cloud IP Camera กล้องวงจรปิดอัจฉริยะนะครับ จัดเก็บทุกความเคลื่อนไหวปลอดภัย 24 ชั่วโมง ดูย้อนหลังผ่าน iCloud ส่วนตัวได้เลย
ให้ AIS 3BB Fiber 3 เชื่อมต่อทุกความคิดถึงให้กับทุกคนนะคะ